หางอ่อนหนากินอยู่ครับผมไปครับเห็นไหมแล้วครับ หางแกครับผม ตัวหัวน้ำเต็มเลยครับค้อนเก่ามันนะครับผมมันนี่ห้างแล้วมันก็เลยไม่ใช่ตัวนี้ต่อครับผม
ใส่ถุงมือครับยังได้เลือดเลยครับผมนะครับ
ตอนปีนต้นไม้ ขาเป็นตะคริวครับผม ตอนแรกเป็น สวัสดีครับพี่ๆน้องๆ วันนี้หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นกับพาพี่ๆน้องๆมาเลาะเที่ยวป่าอีกแล้วครับผม ช่วงนี้มันฝนตกดูครับผมปีนี้ครับผมกัน กหาเมียเมื่อเก่าแล้วครับมื้อนี้ครับ ก็ ฝนตกมาเรามาไว้ครับปีนี้ครับแล้วมันทำให้การหาเมียมันก็ลำบากนิดนึงครับเราฤดูกาลการหาเมียมันจะสั่นครับช่วงนี้ก็เลยต้องเร่งๆออกหาครับผม นี่ก็หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นก็ออกออกป่าย่างสักพักก็เจอแล้วครับพักนึงอะครับผม นะครับอยู่ในป่าทั้งคุณนะครับ คุณนะครับ ไปหางามอยู่ครับผม ไปรุ่นไปเอากันครับว่าหัวหน้ามันจะมีบ่ครับผมไปครับ ครับไปรุ่นมึงครับว่ามีหัวหน้าบ่ครับ สูงอยู่ครับผม ต้องปีนขึ้นครับ พี่น้องได้มาแล้วครับ หางแกครับผม ตัวหัวหน้าเต็มเลยครับผมนะครับเสียดายกิ่งไม้เกี้ยวครับผม โอ้แต่ว่าหัวหน้าเต็มเลยครับผมนะครับ รังแกเดี๋ยวว่าหัวน้ำเต็มเลยครับผมนะครับงามเลยครับหัวน้ำใหญ่ครับผม ครับ โอ้เสียดายอุตส่าห์ฝ่าลงมาทนุถนอมครับ โดนกิ่งไม้เกี่ยวตอนจะลง โอ้ รังแกเลยครับผม ได้ ครับผม เก็บใส่ถุงครับ น้ำหยดตึงๆเลย ใส่ถุงสะอาดครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับ น้ำเมี่ยมนมจากตลาดใส่ถุงสะอาดสะอาดทุก ลังครับผม จะได้บ่มีห้อยครับผม ครับไปหาต่อไปครับผม หาต่อครับ ครับพี่น้อง ย่างมาก็เจอแล้วครั้งที่สองครับผมนะครับ ผู้ไม่ต่ำๆเลยครับผม ไปเอาเหมือนกันครับผม ครับต่ำๆเลยครับ หัวน้ำทางอย่างงามอยู่ครับผม ครับไปเอาเหมือนกันครับผม ใส่แล้วครับผม หัวน้ำเต็มๆครับผม หลังกำลังน่ากินเลยครับ ครับผม ครับ ครับผม สวยน่ากินเลยครับผมทั้งอ่อนครับ ครับ หลังไปกินครับผมหางน่ากินเลยครับผม แจกผู้เฒ่าครับ โอ้ ครับ น่าทำช่ำเลยครับผม ครับหางที่สองครับผมหาต่อครับ เจอหางที่สามแล้วครับพี่น้อง นะครับ เห็นปะครับหางนี้หน่อยครับผมหัวหน้าแบบอุ้มๆอยู่เลยครับ ไปรุ่นน้ำกันครับผม แตกหางเลยครับ เอาควันล้นไปก่อนครับถึงไซโดครับ หัวน้ำได้เยอะหัวน้ำได้เยอะครับ หางอ่อนหนากินด้วยครับผมไปครับ หางอ่อนๆครับพี่น้องนี่ครับหัวน้ำหวาน เต็มเลยครับผมบ่ปิดตาด้วยเต็มเลยครับผมนะครับ แน่นเลยครับผม โอ้คักแล้วผมนะครับหางไงเลย ครับผม ครับหางที่สามนะครับไปหาต่อครับผม เจอหอยโข่งหน่อยครั้งหนึ่งครับผม เพราะบางว่ามันจะมีหัวน้ำหวานครับ นะครับ นี่นอนครับผม นะครับ ข้างๆกันเห็นว่าข้างๆกันมันจะเป็นหางเก่ามันครับผม อันนั้นก็เป็นหางไม้ที่มันติดครับผม มีหัวน้ำอยู่ด้วยครับเบิ้งเสียครับผมไปครับผมไปเอากันครับ ครับพี่น้อง <laughs> หางหัวน้ำเต็มเลยครับหางนิดหน่อยครับผมเป็นมิมตัวผู้ครับผม ครับหัวน้ำเต็มเลยครับ นี่ครับอันนี้หางเก่ามันครับผม นี่ค้อนเก่ามันนะครับผมมันนี่ห่างแล้วมันก็เลยมาเฮ็ดอยู่นี่ต่อครับผมอยู่ใกล้ๆกันเลยครับอยู่ต่ำๆครับ นี่ฮะมันจะพอไปใส่ครับ นี่ห่างปุ๊บมันก็มาโยนนี่ต่อเลยครับผมนี่ฮะ ก็ไปไกลครับผม <laughs> อยู่อยู่ค้อนเดียวกันครับผม ไปครับเก็บครับผม ว่าวที่เจอเมื่อคลิปก่อนข้าวนู่นนะครับผม ครับ มันก็เริ่มพูดแล้วครับว่าจะกลับเบิดก็จังใดก็เลยเอาเอาแต่สายธนูครับผมเอากลับครับผมนี่ครับสายธนูครับ นะครับ อาจจะใส่อยู่ครับผม เดี๋ยวลองไปแกว่งดูครับมันจะเสียงดังป่ะครับ ถ้าเจอกลางป้านี่ครับผมนี่นะครับ ไปครับผม หามิมต่อครับ สวัสดีครับ ย่างไปเจอครั้งที่ห้าเลยครับผมนะครับ นะครับ ครั้งใหญ่อยู่ครับผมแต่ว่ามันอยู่เครือหนามครับผม ไม่รู้ว่าจะเอาทางไหนครับนะฮะมันเป็นเครือครับผม เดี๋ยวหาวิธีเอากันครับผมว่าจะเอาทางไหนครับครั้งใหญ่อยู่ครับผมครับ กับครั้งใหญ่อยู่ครับผม อยู่กับเครือหนามนิดหน่อยนะครับผม จะจะเอาทางไหนครับผมเนี่ย เดี๋ยวหาวิธีก่อนครับผม โอ้กิ่งไม้หักพี่น้องเอ้ย หางงามผมครับ หัวน้ำแตกเบิดเลยครับผมนะครับ เลยได้หางมากินหัวน้ำแตกเบิดเลยครับผมนะครับถุงมือก็มีแต่น้ำหัวน้ำครับน้ำนะครับ เต็มเสือเลยครับนี่น้ำ โอ้เสียดายครับผมหัวน้ำใหญ่พร้อมครับผมนะครับ โอ้ยได้หางมากิน เสียดาย เอายากครับมันอยู่ในเครือน้ำ โอ้แตกเบิดเลยครับเสียดาย โอ้ได้หางไปกินครับได้แค่นี้แหละครับผม ไปหาต่อครับ ครับกิ่งน้ำ นี่ขนาดใส่ถุงมือครับยังได้เลือดเลยครับผมนะครับ โอ้ยน้ำปักมือครับผม นี่ขนาดใส่ถุงมือนะครับนี่ ไปครับหาต่อครับ ครับพี่น้อง หาได้สักพักแล้วครับสรุปก็ได้สี่หางครับผม เจอหางที่ห้าแต่เอาไม่ได้ครับผม เจอหางที่สี่ที่หางแตกเมื่อกี้นั่น ตอนปีนต้นไม้ ขาเป็นตะคริวครับผม ตอนแรกเป็นข้างขวาข้างเดียวครับพอยางมาสักพักเป็นสองข้างนะครับผมตอนนี้ยางไม่ได้เลยครับผมต้องนั่งสักพักครับผมต้องยืดขาครับผมสั้นขับรถไม่ได้ครับผม ขาเป็นตะคริวเลยครับ โอ้มือนี่ทรหดเลยครับผมเจอหางสุดหางที่สี่นะครับนะครับ ในฮอตเลือดครับผม เจอหางที่ห้าน้ำทางเมื่อกี้ก็เอาไม่ได้ครับปีนต้นไม้กันแต่ว่าปีนไม่ได้ <laughs> ขาดยางยางลำบากเลยครับทรมานครับมือนี้ครับผม การนี้นะครับลำบากเลยครับผมหามิมนะครับผม <laughs> ช่วงนี้ก็ลำบากนิดนึงครับผมก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม <laughs> จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม มื้อนี้ก็เดี๋ยวคงจะกลับบ้านแล้วครับนั่งสักพักครับผมเสียงฟ้าฝนก็จะมาแล้วครับ ตอนนี้ก็หาให้ให้ขาให้หายเป็นตะคริวกันครับผมปวดอะไรครับผมตอนนี้ครับสองข้างนะครับ ปีนต้นไม้เมื่อกี้ <laughs> ก็บ่มีหยังครับผมเดี๋ยวก็ขอลาแค่นี้กันแล้วครับผมอย่าลืมติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ